ทีนี้พอเรามี list นะครับ แล้วเราก็สานความสัมพันธ์กับลูกค้าใน list ของเราอยู่ตลอดนะครับ เวลาเราจะขายสินค้าเนี่ยมันก็จะขายง่ายขึ้นใช่ไหมครับ แต่ว่าในวงการ ไอ เอ็ม เนี่ย Internet Marketing อ่ะมันจะมีกลยุทธ์ในการขายสินค้ากลยุทธ์หนึ่งที่เรียกว่า Product Launch นะครับเขาเขาก็เรียกกันว่าการทำสิ่งที่เรียกว่า Product Launch Formula มันมีสูตรการ launch สินค้านะครับ ตัวนี้จะเอาไว้ใช้กับสินค้าใหม่ แล้วก็จริงๆก็ไม่ใช่แค่สินค้าใหม่หรอกเดี๋ยวผมจะพาไปพูดคุยว่าไอ้ พี แอล เอฟ เนี่ยมันคืออะไรยังไง แล้วก็มันมีข้อดียังไงนะครับ รวมถึงผมจะพาไปดู ผมเคยทำ พี แอล เอฟ ด้วยนะครับ ผมจะพาไปดูว่าเอ้ยตอนที่ผมทำ พี แอล เอฟ เนี่ยมันได้ผลลัพธ์อะไรยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นนะครับ พี แอล เอฟ หรือว่า Product Launch Formula เนี่ยก็จะมีผู้ชายคนนี้นะครับ เรียกว่าเป็นเป็นเอ่อเป็น Godfather ของเรื่องนี้กัน เป็นคนที่ที่นำเสนอเรื่องนี้นะครับ ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าเจฟวอลเกอร์นะครับ แล้วก็เขาก็จะเขียนหนังสือด้วยนะ ที่หนังสือว่า Launch เนี่ยนะครับ มีแปลเป็นไทยนะครับ แปลเป็นไทยรู้สึกจะชื่อเปิดตัวให้แรงปล่อยของให้ปัง เปิดตัวให้ปังอะไรแถวๆนี้นะครับ ลองไป search ดูหนังสือชื่อว่า Launch นะครับ แล้วก็เป็นหนังสือที่ดีมากๆที่ควรจะอ่านนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมันเกี่ยวข้องกับ Internet Marketing ด้วยนะครับ ก็อยากแนะนำให้ลองไปอ่านดูนะครับ เอ่อ พี แอล เอฟ เนี่ยหรือว่า Product Launch Formula เนี่ยนะครับมันก็เอาไว้ใช้สำหรับเวลาที่เราจะขายสินค้านะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสินค้าใหม่ หรือแม้กระทั่งเราจะเราจะ launch อะไรบางอย่าง เช่น launch promotion พิเศษอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะทำสิ่งที่เรียกว่า พี แอล เอฟ เอ่อโดยที่ไอ้ พี แอล เอฟ เนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น สาม ช่วงนะครับ สาม ช่วงได้แก่อะไรบ้าง ก็คือ หนึ่ง คือ pre launch หรือว่าก่อน launch อะก่อนที่สินค้ามันจะเปิดอะเปิดไปเปิดให้ซื้อเปิดตัว ช่วงที่ สอง คือช่วง launching ก็คือช่วงที่สินค้าเปิดขายแล้ว ตอนนี้กำลังเปิดขายอยู่นะ แล้วก็ช่วงที่ สาม คือ post launch หรือว่าหลังการเปิดตัวจบลงไปนะครับ ตัว pre launch นะครับ เวลาที่เราทำ pre launch เนี่ยจริงๆก็คือก็คือเป็นการทำคอนเทนต์นะครับ ส่งคอนเทนต์หากลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ย ล่วงหน้าก่อนที่เราจะเปิดขายสินค้านะครับไอคอนเทนต์ที่เราส่งไปเราก็เรียกว่า pre launch content นะหรือว่า พี แอล ซี แล้วก็ส่ง พี แอล ซี ไป พี แอล ซี หนึ่ง พี แอล ซี สอง พี แอล ซี สาม จริงๆ แล้วหลักการ pre-launch เนี่ยมันก็ไม่ได้ไม่ได้จำกัดว่าคุณจะต้องมี พี แอล ซี หรือว่า pre-launch content กี่ตัวนะครับ แต่ว่าเขามีหลักการเขามีหลักการอยู่อย่างนี้ เขามีหลักการที่ว่าเราจะส่งคอนเทนต์ไป สาม กลุ่มนะครับ กลุ่มที่ หนึ่ง ที่เป็นกลุ่มแรกเนี่ยจะพูดถึง why นะ why กลุ่มที่ สอง คือ how แล้วกลุ่มที่ สาม คือ what ซึ่งมันจะตรงกับไอหลักการ golden circle นะของผู้ชายที่ชื่อว่า Simon Sinek คนนี้นะครับ ที่เขียนหนังสือชื่อ Start with Why นะครับ ซึ่งมันตรงกันเลยก็คือคุณเริ่มจาก why ก่อน แล้วคุณค่อยไปพูดถึง how แล้วคุณค่อยไปพูดถึง what ทีหลังนะครับ ไอ พี แอล ซี ก็จะเป็นการสื่อสารตามนี้เช่นเดียวกัน why ก่อนแล้ว how แล้วก็ what นะครับ การสื่อสารในส่วนของ why เนี่ยก็คือเป็น พี แอล ซี หนึ่งเนี่ย คือจริงๆอ่ะจะสื่อสาร why กี่ครั้งก็แล้วแต่นะ ก็แล้วแต่ไปเลือกทำเลยนะ แต่ว่าเริ่มจาก why ก่อนแล้วกันนะครับ เวลาที่เราสื่อสารเรื่อง why ก็คือการการที่เราทำคอนเทนต์ก่อนที่เราจะ launch สินค้าเนี่ย เราทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวข้องกับ struggle กับ opportunity คือเราพูดถึงว่าทำไมเราถึงต้องกำลังพูดสิ่งที่เรากำลังจะพูดเนี่ยเราพูดเรื่องนี้ทำไมทำไมเราถึงต้องพูดเรื่องนี้ why ใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็ต้องให้ why กับลูกค้าด้วยว่าแล้วทำไมลูกค้าถึงต้องฟังเราในเรื่องนี้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะเหมือนกับว่าให้คำใบ้ด้วยนะว่าให้เขารู้ว่าเดี๋ยวเราจะมีคอนเทนต์ต่อเนื่องตามมานะครับ จากนั้นเราก็จะถาม opinion นะถามความเห็นของลูกค้านะส่วนคุณจะไปทำ ไอ พี แอล พี แอล ซี ที่ในส่วนของ why กี่ตัวก็แล้วแต่ หรือจะทำตัวเดียวเลยก็ได้อย่างของผมอ่ะ ผมก็จะทำ pre launch เนี่ย ประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะ Pre pre launch หนึ่งสัปดาห์ ซึ่งผมก็มักจะทำเอ่อ pre launch content เนี่ยตามนี้เลยนะ why ไปก่อน หนึ่ง ชิ้นนะส่ง content why ไป หนึ่ง ชิ้นนะครับ จากนั้นผมก็จะส่ง content how ไป หนึ่ง ชิ้นเช่นเดียวกันนะครับ content how ที่ต่อเนื่องจาก why ก็จะเป็นอย่างนี้ เราก็จะขอบคุณนะที่ลูกค้าแสดงการตอบรับมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เราก็จะพูดถึง how และทีเนี้ย ไอโอกาสที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้ struggle ที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้เราใช้วิธีไหนในการแก้ปัญหาในการ overcome a struggle หรือว่าในการคว้าโอกาสมา เราใช้วิธีไหนใช้ mechanism ไหนนะครับในการทำสิ่งนั้นนะครับ เราอาจจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ case study เข้าไปด้วยก็ได้ ผมอาจจะทำ how สอง ตัวก็ได้ พี แอล ซี ที่เป็นเกี่ยวกับ how สอง ตัวต่อจาก why นะครับ ก็ตัวที่ หนึ่ง เป็น mechanism ตัวที่ สอง อาจจะพูดถึง case study ก็ได้นะครับ อยากให้เข้าใจหลักการมากกว่า ส่วนจะกี่ตัวนั้นไปลองไปปรับใช้กันดูนะครับ นอกจากนั้นเราก็จะ hint เดี๋ยวให้คำใบ้ด้วยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรากำลังจะพูดถึงสินค้าแล้ว เดี๋ยวเรากำลังจะพูดถึง offer หรือว่าข้อเสนอของเราแล้วนะครับ จากนั้นก็ ถามความเห็นของลูกค้าเช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับตอนที่เราทำ พี แอล ซี ตัว why นะครับ คราวนี้ตัวที่ สาม ก็จะเป็นตัวของ what แล้วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะทำกี่ชิ้นก็แล้วแต่นะ แต่ว่าในส่วนของ พี แอล ซี ที่เป็นเรื่องของ what เนี่ยก็อย่างแรกก็ขอบคุณการตอบรับจากลูกค้าเช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่ สอง อันนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเอ่อ มันอาจจะดูเหมือนไม่ได้ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกัน ไม่ได้เห็นจะได้ประโยชน์อะไรกับเราแต่จริงๆอ่ะเฮ้ยมันได้เว้ยคือการแสดงความรู้สึกให้เห็นว่าเราอ่ะกำลังตื่นเต้นมากเลยนะ เรากำลังตื่นเต้นมากเลยนะว่าเออ ว่าเออกับกับสิ่งที่เราเอ่อกับสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอเนี่ยเราตื่นเต้นมากเลยนะเราก็อาจจะยก case study ไปอีกก็ได้นะครับอาจจะแยก what เป็นสอง content ก็ได้ ยก case study ให้ลูกค้าเห็นภาพชัดขึ้นก็ได้นะครับสุดท้ายเราต้องใส่สิ่งที่เรียกว่า urgency กับ scarcity เข้าไปนะเรากำลังจะเปิดตัวสินค้าตัวนี้แล้วนะครับแต่ว่า ในช่วงเปิดตัวเนี่ยราคาพิเศษที่เราจะให้ตรงนี้มันไม่ได้อยู่นานนะอยู่แค่ สาม วัน เจ็ด วันอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับนี่คือการทำคอนเทนต์ในส่วนที่เรียกว่าเป็น pre launch คือเป็นส่วนแรกของ พี แอล ซี การ launch อ่ะไม่ใช่ พี แอล เอฟ Product Launch Formula ส่วนแรกคือ pre launch นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่ผมทำ launch ให้กับสินค้าตัวหนึ่งก็คือคอร์สเรียนที่ชื่อว่าคอร์ส Conversion เอ พี ไอ นะครับก็จะเห็นส่วนที่spike ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วเนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ดผมก็ export data ออกมาประมาณช่วง สอง เดือนมั้งตุ สิงหากันยาตุลาประมาณสัก สองสาม เดือนอะไรเงี้ยนะครับก็จะเห็นช่วงหนึ่งที่มัน spike ขึ้นนะครับ ช่วงนั้นแหละที่ผม launch new product เป็นช่วง launch new product นะครับ ก็จะเห็นว่าผม launch สินค้าใหม่อยู่แค่ประมาณ สี่ วันเองนะครับ ซึ่งผมก็ทำ pre launch ไปก่อนนะ pre launch หนึ่ง why how what อะไรเงี้ยตอนตอนที่ launch สินค้าเนี่ยเเปิดให้ซื้อในราคาพิเศษของโปรโมชั่นตอน launch เนี่ยสี่วันนะ ก็ทำเงินไปประมาณ เนี่ยประมาณเอ่อหกหกหมื่นหกประมาณสักแสนสี่ประมาณแถวๆนี้นะครับใน สี่ วันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเอ่อเป็นวิธีการ launch product ที่ที่ดีมากๆ ได้ผลมากๆนะครับ พอเรา pre launch ไปแล้ว คราวนี้ถึงวันเปิดตะกร้าขายแล้วเขาเรียกว่า launching day นะครับ launching day เนี่ยก็แบ่งเป็น สาม ส่วนเช่นกัน คือ launching day ก็คือวัน launch นั่นแหละ แล้วก็ next day นะ ซึ่ง next day เนี่ยก็คือวันถัดมา ซึ่ง ก็แล้วแต่อีกอะก็คือจะไปทำเป็นวันถัดมา หนึ่ง วัน หรือวันถัดมาวันถัดมาอีก หนึ่ง วัน หรือว่าถัดไปอีก หนึ่ง วัน อันนี้แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปคุยหลักการ แต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นว่าเราจะใช้กี่วันนี้แล้วแต่คน เราก็จะมีช่วงที่เรียกว่า last day วันสุดท้ายของการ launch เนี่ยนะครับ ไปดูทีละส่วน ส่วนแรกคือ launch day นะครับ launch day เนี่ยถ้าเราทำ pre launch content มาเนี่ยนะครับ วันที่เรา grand opening ประกาศขายเนี่ยนะครับ เราก็ทำคอนเทนต์ไปเลย เราเปิดขายสินค้าแล้วนะครับ แล้วเราก็ให้ offer detail หรือว่ารายละเอียดสินค้าไปแค่นี้ ไม่ต้องทำอะไรมากเลย ไม่ต้องทำคอนเทนต์อะไร ลึกลึกซึ้งลึกล้ำมากมาย ไม่ต้องเขียน sales copy headline headline อะไรก็เปิดขายแค่นั้นเองนะครับ ไม่ต้อง lead proof offer ไม่ต้องอะไร ไม่ต้องเล่นท่ายากเลย แค่นี้เลยนะครับ ยอดขายของวันนี้จะ peak นะครับ จากประสบการณ์ที่ผม launch มาจะ peak แล้วก็จากสิ่งที่เจฟวอลเกอร์ก็บอกด้วยนะในในหนังสือ launch หรือว่าในคอร์ส launch ต่างๆของเขานะครับ ยอดขายวันแรกจะ peak แสดงว่าอะไร แสดงว่าเราทำ pre launch ได้ดีนะ พี แอล ซี อ่ะ pre launch content ที่เราส่งมาล่วงหน้าอย่างของผมมาหนึ่งอาทิตย์อ่ะตัวนี้ทำได้ดี วันแรกยอดขายจะ peak นะครับ ต่อมาก็จะเป็น next day วันถัดถัดมานะครับ ซึ่งจะถัดกี่ถัดก็แล้วแต่นะครับ โดยปกติแล้วผมจะคือมันแล้วแต่ผมเคย launch ทั้ง สี่ วัน ห้า วัน เจ็ด วันนะครับ อย่างถ้าสมมติว่าผม launch สี่ วันเนี่ยผมจะทำวันแรกที่ launch ใช่ป่ะ แล้วผมจะทุกวันผมจะส่งคอนเทนต์หมดเลย ก็จะถือว่าเป็น next day หมดเลยนะครับ ในช่วง next day ก็จะมีอะไร social proof นะ คือตัวนี้เป็นเทมเพลตที่ผมทำมาให้แล้ว ถ้าใครอยากจะไป pre launch อยากจะไปทำ launch เราคิดคอนเทนต์ไม่ออกว่าช่วง pre launch จะใช้คอนเทนต์อะไรนะช่วง launching ใช้คอนเทนต์อะไร เดี๋ยว post launch ทำอะไรบ้างเนี่ย เอาเทมเพลตนี้ไปใช้ได้เลย อย่างแรกส่ง social proof ไปนะครับ บางทีมันเป็นสินค้าใหม่เนี่ยมันอาจจะเอ่อมันอาจจะเราจะยังไม่มีคนเคยใช้สินค้าใช่ปะเราอาจจะใช้ proof อย่างอื่นก็ได้ อย่างเช่นอย่างคอร์สผม conversion เอ พี ไอ อะผมใช้ proof ที่เอ่อให้ดูว่าผมทำ conversion เอ พี ไอ ได้แล้วหน้าตามันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยคือสำเร็จแล้วแบบเนี้ยทำให้ดูเออไม่ใช่ทำให้ดูหมายถึงว่าส่งส่งเอ่อ proof ให้ดูว่าเนี่ยมันทำได้จริงๆ แล้วคุณก็จะได้ถ้าคุณซื้อคอร์สนี้อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ อย่างที่ สอง คุณทำ เอฟ เอ คิว ก็ได้นะครับ เวลาที่เรา pre launch หรืออะไรต่างๆ เราพูดถึงเอ่อ struggle พูดถึง opportunity จะมีคนถามคำถามเข้ามาอยู่แล้ว เราดึงตรงเนี้ยมาทำเป็น เอฟ เอ คิว เป็น content ที่เรียกว่าเป็น content ในช่วงของ launch ก็ได้นะครับ อย่างที่ สาม คือสรุป mechanism นะครับ สรุป mechanism เอ่อสรุปวิธีที่เราช่วยลูกค้าแก้ปัญหา วิธีที่เรากำลังนำเสนอตัวเนี้ยสรุปนะ ถ้ามันเป็นของใหม่ คือผมผมไม่แน่ใจว่า ทุกธุรกิจมันจะมี mechanism หรือเปล่า แต่ว่าจริง ๆ ส่วนมากมันมีนะ อย่างสมมุติว่าผม คือ คือเอ่อผมผมยกตัวอย่างทุกธุรกิจไม่ได้นะ แต่ผมจะยกตัวอย่างธุรกิจที่บางทีคนน่ะจะแบบมันเห็นได้ชัดละกัน แล้วก็อาจจะนึกไม่ถึงว่า เอ๊ะแบบนี้มี mechanism ด้วยหรือเปล่าอย่างเช่น เอ่อร้านอาหารอย่างเงี้ย ถ้าเราจะ launch เมนูใหม่ สมมุติว่าเราขายอาหารออนไลน์ เราจะ launch เมนูใหม่เนี่ยนะครับ เราก็บอกไปดิว่าเอ่อไอเมนูเนี้ยเราใช้เทคนิคการเอ่อการผัดการ grill หรืออะไรแบบไหน อันนี้คือส่วนที่เรียกว่า mechanism นะครับ เราก็ summarize mechanism นี้ลงไปนะครับให้เห็นว่าเฮ้ยมัน special จริงๆนะสิ่งที่เรากำลังขายอยู่เนี่ยกำลัง launch อยู่เนี่ย นะครับแล้วก็สุดท้าย scarcity อ่าซึ่งเราขายอยู่อีกไม่นานนะ ขายแบบโปรโมชั่นพิเศษเปิดตัวอยู่อีกแค่ไม่นาน เพราะฉะนั้นต้องรีบตัดสินใจนะครับ ตรงนี้เอาไปทำ next day ได้เลย นะอย่าง template ที่ผมทำมาให้ ถ้าจะทำอย่างละหนึ่งนี่ก็ทำได้เท่าไหร่สี่อันแล้วใช่ป่ะนะแต่อย่าง social proof ทำสองสามอันก็ยังได้ ก็ next day ไป next day ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงเนี่ยครับ last day ส่วนสุดท้ายของการ launching นะครับ วันสุดท้ายที่เราจะ launch ไม่ต้องส่งอะไรมากเลยครับ ไม่ต้องส่งคอนเทนต์ ไม่ต้องสื่อสารอะไรมาก scarcity เน้นเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือ remind หรือว่าย้ำให้ลูกค้าเห็นว่าคุณเนี่ยกำลังจะพลาดอะไรไป ถ้าคุณพลาดวันนี้ที่เราจะปิดขายแล้วเนี่ยนะครับ ยอดขายวันนี้ก็เช่นเดียวกันจะ peak นะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าคนกลัวพลาดไม่ได้ไม่ได้เป็นความเก่งอะไรของเราเลยนะ ผมบอกเลยว่าคนกลัวพลาดธรรมดาเท่านั้นเองนะครับ เราก็จะเห็นยอดขายที่ peak วันแรกแล้วก็วันสุดท้ายนะครับผม อ่ะหลังจาก launch ไปเสร็จเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของ launch คือการ post launch นะครับ post launch สิ่งที่ควรจะทำหนึ่งคือเราควรจะประกาศปิดการเปิดตัวสินค้าด้วยนะครับ เพราะว่า เราควรจะทำให้ลูกค้าได้รู้ เพราะว่าลูกค้าเนี่ย ส่วนมากแล้วเนี่ยจะจะมาขอโปรย้อนหลังเป็นประจำ ผมก็เจอเป็นประจำนะการการ close launch เนี่ยทำให้เป็นการเป็นการสร้าง scarcity ของครั้งต่อไปอะครับที่เรา launch สินค้าให้เห็นว่าเวลาเรา launch อะเราปิดแล้วปิดเลยนะ ไม่มีการมาขอย้อนหลังเราไม่ได้ให้นะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นเราควรจะประกาศ close launch ด้วยนะครับอ่า launch close นะครับ นอกจากนั้นเราอาจจะแจกโบนัสอ่าให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อเป็นการทำไมครับ เป็นการ over deliver ใช่ไหมครับ ตอนแรกเราจะไม่ได้บอกว่ามีโบนัส อันนี้แล้วแต่แล้วแต่นะครับ แต่ว่าเป็นสิ่งที่ควรจะทำอ่าเป็นสิ่งที่สามารถทำได้แล้วกันไปเลือกทำกันดู นะครับทำหลังจากที่ launch สินค้าไปแล้วนะครับ อย่างที่สามเอ่อ ask for feedback ขอรีวิวครับ เรา launch สินค้าไปแล้วลูกค้าเอาไปใช้แล้วเอ่อแล้วแต่สินค้านะ สินค้าบางอย่างอาจจะต้องทิ้งช่วงนิดนึง อย่างคอร์สเรียนหรืออย่าง สมมติผมขายเจลอ่ะผมทำ launch สินค้าเจลอาบน้ำให้ลูกค้าอย่างเงี้ยก็ต้องทิ้งสินค้าให้กว่าลูกค้าจะได้ของใช่ป่ะกว่าลูกค้าจะไปลองใช้กว่าจะเริ่มรู้สึกอะไรเงี้ยก็ทิ้งทิ้งเวลานิดนึงแล้วก็ ask for feedback ไปนะครับแล้วอีกอันหนึ่งก็คือทำ relaunch นะทำการเปิดตัวสินค้าตัวเดิมเนี่ยสินค้าตัวเดิมอ่ะใหม่อีกครั้งหนึ่ง สองถึงสี่ ครั้งต่อปี อันนี้เป็นสิ่งที่เจฟวอลเกอร์แนะนำแต่ว่าตัวนี้แล้วแต่แล้วแต่นะครับว่าอยากจะทำหรือไม่ทำบางคนอาจจะเลิก launch ไปละก็เอาไปขายในราคาเต็มก็ได้ ผมส่วนมากผมก็ทำแบบนั้น แต่ว่าผมก็เคยทำ relaunch เหมือนกันนะ relaunch ตัวคอร์สเรียนอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ทำเงินได้ spike ในช่วงสั้นๆเนี่ยนะครับแล้วก็แล้วก็ผมก็หยุดไม่ได้ไม่ได้ขาย แล้วก็มา relaunch อีกที ก็ทำเงินได้ในช่วงสั้นๆ เช่นเดียวกันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ พี แอล เอฟ นะครับ Product Launch Formula นะครับ เป็นกลยุทธ์หนึ่งนะครับที่จะช่วยให้คนที่ทำ Internet Marketing แบบเนี้ยทำ Internet Marketing คืออะไรทำการเก็บ list นะครับ ขายสินค้าหลังบ้านนะครับ มี list แล้วแล้วก็ launch สินค้าขายเนี่ยทำเงินได้ปริมาณมากๆ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลักการของ พี แอล เอฟ นะครับ